รบบานปลายหนักแล้วค่ะทหารไทยเขมรขยายพื้นที่6แนวรบเสียงปืนสนั่นผามออีแดงภูมะเขือกองทัพไทยนะงัดปืนใหญ่ถล่มเขมรราบค่ะ จากกรณีที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดเมื่อเช้านี้ค่ะหลังจากที่ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากถล่มฐานปฏิบัติการของทหารไทยบริเวณปราสาทตาเมืองทมค่ะซึ่งต่อมาทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้กล่าวว่ากำลังทหารใช้ปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนป้องกันและเป็นแผนรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนด้านตะวันออกของกองทัพบกซึ่งให้เหมาะสมกับแต่ระดับความขัดแย้งและเป็นไปตามขั้นตอนของการใช้กำลังทหารค่ะทั้งนี้ค่ะมีรายงานว่าการรบนะเต็มรูปแบบได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะขณะที่ทหารกัมพูชาบุกตลอดแนวตั้งแต่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ปราสาทโดนตัวจังหวัดศรีสะเกษยันแนวเขาพระวิหารค่ะแล้วก็มีการยิงนะปืนใหญ่แล้วก็ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 จากฐานยิงเขาแหลม